สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีนะคะ ก่อนนอนไหมคะ มีวิดีโอนะคะผ้าสวยๆตีนจกนะคะ อันนี้เป็นเซต เซตงานตีนจกนะคะ อ่า เป็นจกฟุ้มเจ็ดนะคะ สิบสอง นิ้วหน้ากว้างมาตรฐาน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรหรือ เจ็ดสิบ นิ้วนะคะ มาชมกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่า ลายแรกที่แม่ค้าจะนำเสนอนะคะ ตรงนี้ อ่า แม่ค้าจะนำเสนอเซตที่เป็นลาย ราชสำนัก ล้านนานะคะ มันก็จะมีอยู่ สองเฉดสีนะคะ อันนี้ ผืนนี้พื้นจะเป็น สี สีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลเลือดออกออกจะเป็นน้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลอมแดงนะคะ มีหนึ่งผืนนะคะ อ่า อันนี้มีมีหนึ่งผืนนะคะ เซตนี้ที่พี่ๆรับชมผ่านวิดีโอของแม่ค้านะคะ รุ่นนี้ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รับชมผ่านวิดีโอนี้แม่ค้าให้ราคาพิเศษ หกร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะ ยกเว้นการจัดส่งแบบปลายทางนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ การันตีความงามนะคะ อ่า นะคะ อ่า ผืนที่หนึ่งนะคะ ผืนที่หนึ่งนะคะ ผืนนี้นะคะ มี สีนี้นะคะ ลายนี้มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ผืนที่หนึ่งนะคะ พี่ๆสนใจผืนไหนแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ อ่า ถ่ายรูป confirm ให้อีกทีหนึ่งนะคะ มาดูลายราชสำนักล้านนา ซึ่งเป็นสี อ่าพื้นดำนะคะ แล้วก็ ยกยกด้วยฝ้ายสีออก ครีมนะคะ ขาวครีมนะคะ ก็จะมีมีกี่ผืนนะคะ มาชมกันนะคะ อ่านะคะ นะคะ รหัสที่สองนะคะ ลายราชสำนักล้านนานะคะ รหัสที่สามนะคะ ลายราชสำนักล้านนานะคะ รหัสที่สี่นะคะ ลายราชสำนัก ล้านนานะคะ รหัสที่สี่นะคะ รหัสที่ห้านะคะ รหัสที่ห้าลายราชสำนักล้านนานะคะ เพราะฉะนั้นลายนี้สีนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสี่ผืนนะคะ ลายที่ห้านะคะ เรามาดูนะคะเฉดสีเดิม แต่อันนี้จะเป็น ลายหงคู่นะคะ อ่าซึ่งมีลายขันดอกเป็นลายประกอบนะคะ รหัสที่หกนะคะ จะเป็นผืนนี้นะคะ รหัสที่หกนะคะ สวยทุกผืนนะคะแม่ค้า confirm รหัสที่เจ็ดนะคะ รหัสที่เจ็ด นะคะ รหัสที่เจ็ด อ่ารหัสที่เจ็ด นะคะ รหัสที่แปดค่ะ รหัสที่แปด อ่ารหัสที่แปดนะคะ สนใจผืนไหนก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รหัสที่เก้าค่ะลายขันดอกค่ะ รหัสที่เก้าค่ะ รหัสที่เก้านะคะ ผ้าทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รหัสที่สิบค่ะ รหัสที่สิบนะคะมันจะมีความต่างกันตรงงานเก็บสีค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะ รหัสที่สิบค่ะสวยนะคะ รหัสที่สิบเอ็ดนะคะ รหัสที่สิบเอ็ดนะคะ อ่าสวยๆทั้งนั้นนะคะเราบอกเลยว่า งานตีนจก ค่อนข้างจะมาไวไปไวนะคะพี่ๆค่ะเพราะว่าส่วนมากเราจะ ตัดเป็นยอดขายขายส่งนะคะก็ สนใจผืนไหนเล็งผืนไหนไว้ก็ แนะนำเลยนะคะ รหัสที่สิบสองแม่ค้าก็ไม่รู้ว่าแม่ค้ารันรหัสลืมนะคะว่าถูกหรือเปล่านะคะรหัสที่สิบสองนะคะผืนนี้ลายนี้มี สีสีจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะสีเปลือกไม้อะค่ะมีผืนหนึ่งนะคะ รหัสที่สิบสองนะคะ รหัสที่สิบสามนะคะสีเปลือกไม้เหมือนกันค่ะแต่คนละลาย นะคะ รหัสที่สิบสามค่ะ รหัสที่สิบสามค่ะ รหัสที่สิบสี่ค่ะ รหัสที่สิบสี่ค่ะ มันอาจจะลายคล้ายกันเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต่างกันค่ะ รหัสที่สิบสี่ค่ะ รหัสที่สิบห้าค่ะ รหัสที่สิบห้าค่ะ อันนี้เดี๋ยวก่อนจะส่งแม่ค้าจะเย็บริมด้านข้างให้นะคะเพราะว่าเราเพิ่งตัดมาจากหน้ากี่เลยนะคะ รหัสที่สิบห้าค่ะ รหัสที่สิบหกค่ะ รหัสที่สิบหกค่ะ รหัสที่สิบเจ็ดค่ะ รหัสที่สิบเจ็ดค่ะ รหัสที่สิบเจ็ด รหัสที่สิบแปดค่ะ รหัสที่สิบแปดค่ะ รหัสที่สิบเก้าค่ะ รหัสที่สิบเก้าค่ะ รหัสที่ ยี่สิบค่ะ รหัสที่ยี่สิบค่ะ รหัสที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ สวยทุกผืนนะคะเดี๋ยวเราจะเย็บริมด้านข้างให้เพราะว่าอันนี้คือ รอยแบบนี้ก็คือเราเพิ่งตัดจากหน้ากี่นะคะเดี๋ยวก่อนจะส่งเราจะเย็บริมให้นะคะ รหัสที่ยี่สิบ สี่ค่ะ ยี่สิบสี่ค่ะ รหัสที่ยี่สิบห้าค่ะ รหัสที่ยี่สิบห้าค่ะ รหัสที่ยี่สิบหกค่ะ รหัสที่ยี่สิบหกค่ะ แคปหน้าจอสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะถ่ายรูป confirm ให้ค่ะ รหัสที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รหัสที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รหัสที่ยี่สิบแปดค่ะอันนี้ลายมาน้ำค่ะ รหัสที่ยี่สิบแปดค่ะ แสดงว่าเมื่อกี้แม่ค้าข้ามรหัสนะคะ <laughs> รหัสที่ยี่สิบเก้าค่ะ จริงๆมันมียี่สิบแปดรหัสนะคะ แคปหน้าจอมาก็ได้ค่ะ รหัสที่ยี่สิบเก้าค่ะ รหัสที่สามสิบค่ะ ลายมาน้ำเช่นกันนะคะ รหัสที่สามสิบค่ะ สามสิบเอ็ดก็เป็นมาน้ำค่ะ สามสิบเอ็ดค่ะ อ่า นะคะ ผ้าสวยทุกผืนนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นวิดีโอรีรันก่อนนอนให้พี่ๆได้ชมกัน แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเป็นเซตนะคะ ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เล็งงานตีนจกไว้นะคะ อยากได้งานตีนจก ซึ่งช่วงนี้บอกเลยว่างานตีนจกค่อนข้างจะหายากมาก เพราะว่าเป็นช่วงฤดูทำนานะคะตีนจกจะมีน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นตีนจกเราถ้าได้มาอย่างนี้นะคะ มาไวไปไวแน่นอนค่ะ สนใจผืนไหนนะคะ พี่ๆสามารถทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะถ่ายรูป confirm ให้นะคะ สวยทุกผืนนะคะ นะคะ สวยทุกผืนนะคะ สวยทุกผืน อ่า สวยทุกผืน โดย โดยเฉพาะลายที่จะไปก่อนนะคะ ลายนี้อะค่ะ ลายราชสำนักนะคะ ไปก่อนแน่นอนนะคะ ค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีนะคะ